ครับพามาดู clamp meter ราคา สองร้อย กว่าบาทนะครับ clamp meter เขาระบุไว้ว่าวัดโวลต์ มันเป็น auto นะครับ ไม่มีไม่มีตัวปรับนะเห็นไหมไม่มีตัวปรับ ราคาไม่ถึง สามร้อย บาทนะครับ สองร้อย กว่าบาทก็ลองซื้อมาใช้ดูว่ามันจะวัดอะไรได้บ้างนะเขาระบุไว้ว่า วัดโวลต์ AC DC วัดโอห์ม อันนี้วัด สายไฟขาดนะเสียงบีบ อันนี้วัดไฟ ที่ใช้ตัวนี้จี้เข้าไปที่สายไฟ นี้วัดเฮิร์ต วัดคาปาวัดไดโอด อันนี้วัด แอมป์ AC DC วัด AC น่าจะได้อยู่แล้ววัด DC ถ้าได้ก็ดีไม่น่าได้นะครับราคาสองร้อยกว่าบาทว่าเดี๋ยวมาลองดูนะครับ ถ้าเป็นตัวแบบนี้นะ ซื้อมาก็จะ เราต้องมาใส่แบตเตอรี่เองนะครับเนี่ย สาม เอ สองก้อน ใส่ไปแล้วชึบ เปิดครับ เปิดก็ใช้โหมด auto นะครับ เดี๋ยวลองไปวัด ลองวัดแบตเตอรี่กับวัด AC วัดโวลต์ก่อนนะครับวัดโวลต์นะมาวัดแอมป์นะครับวัดแอมป์ คล้องไปนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ แอมป์นะครับ แอมป์กว่าๆ ซึ่งในนี้ก็ระบุว่า เท่าไหร่ ตามนี้นะครับเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ เหมือนกันนะครับเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ แอมป์เหมือนกันใกล้เคียงนะครับ ซึ่งไม่ต้องปรับอะไรนะ ครับเดี๋ยวลองมาวัดของโซลาร์เซลล์นะ ว่าจะวัดได้ไหม ไฟนะเปิดไฟแล้วคีบ คีบขั้วไหนก็ได้ ไม่ทำงานนะครับวัดไม่ได้นะครับวัดแอมป์ของไฟ DC ไม่ได้นะครับวัดโวลต์ได้วัดแอมป์ไม่ได้นะครับ เส้นไหนก็ไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับสรุปว่า แต่ก็สะดวกนะวัดได้หลายอย่างถ้าถ้าวัด DC แอมป์ได้จะดีมากเลยนะยังไม่ได้นะครับ ครับสรุปสองร้อยกว่าบาทก็วัดได้ ไม่ได้อย่างเดียววัดแอมป์ DC ไม่ได้นะครับวัดโวลต์วัดโวลต์วัด โวลต์ DC วัด วัดโวลต์ AC ไม่ต้องปรับอะไรเลยเพราะว่าไม่มีปุ่มปรับนะมันจะเป็น auto มันเหมือนว่ามีรีเลย์อะไรในนี้นะสับดังเป๊ะเป๊ะนะเวลาเขาเปลี่ยนโหมดลองซื้อมาใช้ดูนะครับก็ก็ก็ดีนะครับแต่ถ้าจะให้ดีอีกรอรุ่นใหม่ ที่เขาจะทำระบบ ที่ว่าวัดแอมป์ DC ได้คล้องแล้วเวลาคล้อง clamp meter แล้วไม่ต้องเปลี่ยนโหมดอะไรนะก็สำหรับคนที่ ขี้เกียจหมุนหา ว่าจะวัดโวลต์วัดแอมป์วัด วัดไดโอดวัดอะไรอย่างเงี้ยวัดคาปาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องมาหานะก็ก็ดีนะเอาไว้มันก็ได้เยอะก็คุ้มคุ้มค่านะครับ